ประเพณีในบ้านเรายังมีอีกเยอะที่เป็นอันซีนนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้นะครับนี่เลยเป็นที่มาของการพยายามสำรวจเรื่องของประเพณีและก็ภูมิปัญญาตามนโยบายไทยๆครับ จากคติความเชื่อของพราหมณ์ว่าพระอิศวรจะเสด็จมาเยี่ยมโลกในช่วงเดือนอ้ายและประสาทพรให้กับมนุษย์ครับ นี่ก็เลยกลายเป็นประเพณีที่เก่าแก่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เรียกว่าพิธีแห่นางดานครับเพราะจะมีการนำแผ่นไม้ที่แกะสลักเป็นรูปเทพได้แก่พระอาทิตย์พระจันทร์ครับแล้วก็พระแม่ธรณีและพระแม่คงคามาร่วมในขบวนแห่เพื่อรอรับเสด็จพระอิศวรครับ นี่เป็นประเพณีที่มีเพียงหนึ่งเดียวในเมืองนครและก็ถือว่าสืบต่อกันมาตั้งแต่ครั้งมีชุมชนพราหมณ์เกิดขึ้นเมื่อราวพุทธศักราช 1200 ครับ ด้วยคุณค่าทั้งทางประวัติศาสตร์ความเชื่อวิถีชีวิตนี่จะเป็นหนึ่งในประเพณีที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศจะนำมาร่วมกับผู้นำชุมชนและก็ปราชญ์ชาวบ้านครับสำรวจวิเคราะห์และก็รวบรวมครับเพราะว่านี่จะเป็นประเพณีท้องถิ่นที่มีคุณค่าและก็ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนักหรือเรียกว่าอันซีนไทยๆครับเช่นเดียวกับประเพณีตีคลีไฟของชัยภูมิที่จะมีในเดือนธันวาคมนี้ครับ นี่เป็นนโยบายไทยๆของกระทรวงวัฒนธรรมภายใต้แนวคิดสืบสานสร้างสรรค์นำวัฒนธรรมไทยสู่อนาคตอย่างยั่งยืนครับโดยนอกจากนี้ยังมีการเตรียมเปิดตัว 10 ชุมชนต้นแบบครับแล้วก็ยังมีการเตรียมจัดเป็นกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในมิติไทยประสบการณ์ที่พิพิธภัณฑ์และก็อุทยานประวัติศาสตร์ทั่วประเทศด้วยเรียกว่าเป็นการผลักดันพลังวัฒนธรรมให้เป็นพลังเศรษฐกิจที่จับต้องได้ครับ